เออ ก็ได้โอกาสพอดีช่วงนี้นะครับติดต่อกันได้ ครับเขาในกลุ่มไล่กลุ่มหยังอาจารย์กะ ว่าสิเกษียณแล้วเด้อก็เลยชวนกันมานะครับ ให้กำลังใจจะมาขอบคุณอาจารย์นะครับที่ถ่ายทอดวิชาอาคมให้ ถึงพวกผมบ่ได้เป็นข้าราชการ หรือว่า เป็น เจ้าใหญ่ในโตแต่ว่าพวกผมกะ อ่าบ่เคยลืมครูนะครับ ต่างคนก็เป็นบางคนก็ประประกอบ อาอาชีพต่างๆนะครับเป็นพ่อค้าเป็น เกษตรกรก็พ่ออยู่พ่อกินครับ แต่ที่ลืมบ่ได้ก็คืออาจารย์นี่ล่ะ แม่นพวกผมไปไสมาไส ก็บ่ลืมแม่นสิย่ามอยู่ย่ามนอนก็ไหว้พระก็ให้รำลึกนึกถึงคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์นะครับให้ปกปักรักษา ฝากกันรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับแม่นเฮาสิไปทำงานทำการอยู่ไสสิ่งที่ลืมบ่ได้ก็คือ ครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่นะครับ สำหรับมื้อนี้ ผมผมจะขออธิบายเรื่องงบที่จะมา เทคอนกรีตนะครับ ที่หน้าโรงเรียนมัธยมนะครับ คือมีหมู่ผมผู้หนึ่งที่เพิ่นทำงานอยู่กรุงเทพแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ได้มานะครับชื่อคุณนุสลานะครับนุสลาปัตไตนะครับมื้อนี้เพิ่นบ่ได้มา เพิ่นเป็นผู้ออกทุนทรัพย์ แล้วก็ฝากหมู่รุ่นเดียวกันให้มาเบิ่งแย่งให้มาดูแลให้พวกผมก็รับปากมานะครับมาดูแลให้เพิ่นประสานงานให้เพิ่นนะครับ ก็คือสิสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับพวกผมก็มามือสุดท้ายบ่ได้มานะครับเนาะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องอ่าบ้านนาสะแบงเฮาก็เบิ่งแย่งเอาครับ คันมีโอกาสพวกผมก็สิมาหาอีกนะครับ บ้านนี้ก็สิไว้